สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรนนี่ จะมา พูดเรื่องอสังหา อันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ไม่แน่ใจว่าได้ยินชัดไหมนะ สักครู่นะคะ
คลิปที่ทำให้คนดูอินส่วนใหญ่
ต้องปิดไมค์ก่อน มองไม่เห็น เอ๋ มีใครอยากเริ่ม ทำอสังหาริมทรัพย์บ้าง อสังหาริมทรัพย์เนี่ยบางทีมันก็มีแบบ หลากหลายนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ซื้อขายเช่าหรือว่าเป็นการฟลิป การฟลิปเนี่ยในที่นี้ก็หมายถึงว่าแบบเออ ไม่ได้โอนเข้าใช่ไหม แล้วก็ฟลิปไป แต่เดี๋ยววันนี้จะเรนนี่จะมาพูดถึงเรื่องของการขายอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ เอออันนี้มีไมค์ด้วยนะ อืม ไม่แน่ใจว่าได้ยินชัดหรือเปล่านะ การขายเนี่ยต้องดูว่าคุณขายอะไร วันนี้คุณขายอะไรอยู่ขายบ้าน ขายคอนโดหรือว่าขายที่ดิน และสิ่งสำคัญก็คือเอาหน้าตัวเองเนี่ยเอาหน้าเราเนี่ยค่ะ ออกมาอยู่ข้างนอก ออกมาทำ เอ่อ ทำการตลาดใช่ไหม ทำการประชาสัมพันธ์ มันเป็นเรา เราคือกระบอกเสียง กระบอกเสียงในการทำมาหากิน ให้กับผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเนี่ยมาเจอกัน ถามว่า เอ่อ บางทีเนี่ยการขายอสังหา อย่างฝั่ง owner เองอ่ะ เขาก็เข้าใจว่าแบบ เออ มันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่โอเคมันก็ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ ไม่ มันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปทุกอย่างนะคะ อย่างถ้าเกิดใครจะเริ่มเนี่ย คือต้องดูก่อนว่าอยากขายอะไร ตัวเราเองอ่ะ เรา เราถนัดขายอะไร อ่ะ อย่างเช่นบางคนก็แบบมาสายคอนโด อย่างเรนนี่เองเนี่ย ก็คือมาสายคอนโด แล้วก็มาพัฒนาต่อยอด มันก็เป็นเรื่องบ้านนะคะ แล้วก็มีที่ดินตามลำดับต่อมา อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยไม่ได้มีบ้านแค่หลังเดียวนะคะ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีบ้านหรือมีที่ดินแบบหลายๆที่นะคะ แต่บางคน อ่า ถ้าอยากจะเริ่มว่าต้องเริ่ม เริ่มอย่างไรนะ ถามเรนนี่มาหลายคนว่าอยากทำเนี่ยเริ่มยังไงวันนี้ ก็จะมาแจ้งแบบนี้ค่ะว่า เอ๊ะ คนมันไม่ขึ้นนะเนาะ แต่ไม่เป็นไร อยาก อยากบอกแบบนี้ค่ะว่าทรัพย์ที่คุณขายเนี่ยประเภทอะไร อ่ะ อย่างเช่นเป็นบ้าน บ้านเนี่ยก็ต้องดูว่าคุณอ่ะ อ่ะ ขายเนี่ย เคย เคยแจ้งไว้แล้วว่ามันเป็นขายแบบขายโปรเจกต์กับขายแบบขายเองใน ในหน้า ในหน้าอิสระกับเรามีสังกัด การมีสังกัดก็คือการขายให้กับโครงการ มันก็คือเราคือพนักงานขาย ใช่ไหมคะ ถ้าเราเป็นพนักงานขาย การเตรียมตัวของเราเนี่ย การเตรียมตัวถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานขาย อย่างเรนนี่เคยเป็นพนักงานขายมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแข่งขัน การแข่งขันเฉพาะในทีมของตัวเองเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ เอา เอาเรื่องของขายโครงการก่อน ขายโครงการเนี่ยเราก็ต้องจำ มันก็ต้องดูว่าขายโครงการแบบบริษัทที่คุณขายนะโครงการใหญ่ หมายถึงบริษัทคุณนะบริษัทใหญ่หรือว่าเป็นบริษัทเล็ก ถ้าขายเป็นแบบบริษัทใหญ่ บริษัทแบบเออระดับมหาชนระดับประเทศเนี่ย pattern ของเขามันก็ เขาก็จะมี pattern ของของเขาอยู่แล้วว่าอะไรที่เราพูดได้อะไรที่เราพูดไม่ได้ซึ่ง ภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ของของแบรนด์บริษัทเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะถ้าเกิดคุณขายโทษค่ะ ถ้าเกิดคุณขายให้กับโครงการใหญ่ๆนะคะปัดขึ้นทางซ้ายเพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่นะคะ โอเคเดี๋ยวสักครู่ค่ะ แต่ กลับมาที่โครงการก่อนขายโปรเจกต์จะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเมื่อก่อนเรนนี่เคยเคยขายคอนโดแล้วก็ขายกับโปรเจกต์ที่ค่อนข้างแบบค่อนข้างใหญ่แล้วก็ระดับประเทศทีนี้เนี่ยการแข่งขันการทำความรู้จักครั้งแรกเลยของอสังหาก็คือเอ่อโตมาจากสายคอนโดแล้ว เอ่อคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยความรู้คือแบบศูนย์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  blank มากในหัวเราก็อาศัยในเรื่องของครูพักลักจำตัวเองเข้าใจคำนี้ป่ะเออสมัยก่อนนะเรนนี่ขายอยู่ในยุคที่ เอ่อลูกค้าเนี่ย ต้องต่อคิวตั้งแต่แบบตีสี่ตีห้าใช่ไหมแต่นะปัจจุบันเนี้ยคือถ้าเป็นคอนโดที่เปิดใหม่แล้วเนี่ย คือบางคนไม่จำเป็นต้องไปต่อแถวขนาดนั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ local ก็มาเปิดเปิดคอนโดเปิดขายคอนโดค่อนข้างเยอะแล้ว โซเชียลตอนนี้มันก็มีค่อนข้างเยอะถูกไหมคะ พนักงานขายเนี่ยอย่างอย่างตอนนี้ถ้าเกิดคุณเป็นพนักงานขาย ขายคอนโดนะหรือขายบ้าน ถ้าคุณจะทำยอดให้ได้ ให้ได้แบบเหนือเหนือเหนือความคาดหมายของของคนอื่นเอาง่ายๆคือถ้าอยากเป็นแบบ top sales เนี่ย เอ่อ ความรู้ที่คุณควรจะมีเลยนะ ใครจดได้จดนะเพราะว่าเรนนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มามาไม่ได้มาพูดแบบนี้แต่ว่าก็ก็อยาก อยากจะมาพูดให้ฟัง ว่าหนึ่งเลยนะคะอันนี้แบบเมื่อกี้เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยว่า เอ่อคุณขายทำเลไหน สมมุติว่าคุณขายที่แบบทำเลในเมืองใช่ไหมคะเอ่อต้องดูว่าแถวนั้นเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะคุณต้องไป survey เข้าใจปะ คุณอย่าขายแต่โครงการของคุณอ่ะสมมติว่าคุณขายแต่คอนโดแท่งของคุณแค่เนี้ย คุณอย่ารู้แต่ข้อมูลของคุณ รอบๆข้างอ่ะ เขาขายอะไร ก็หมั่นดูคือนิสัยของของนักอสังหาเนี่ยที่เริ่มต้นน่ะก็คือแบบต้องเป็นคนค่อนข้างช่างสังเกตนะคะแล้วก็เป็นคนขี้สงสัย อยากให้คนแบบสงสัยว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันเป็นแบบไหน ตรงนี้มันเป็นยังไง อย่าง floor plan นะคะ เดี๋ยวจะหาเปิดให้ดูนะคะว่า ว่าอย่างการขาย เอ่อ เอา เอาแบบความรู้ที่แบบที่เรนนี่เป็นเลย คือคอนโดเราดูแปลนไม่เป็น เราขาย off plan การขาย off plan ก็คือ ขายตั้งแต่โครงการยังไม่ลงเสาเข็ม การที่โครงการยังไม่ลงเสาเข็มเนี่ย ความเป็น detail ความเป็น detail ของคอนโดมันค่อนข้าง เอ่อ ต้องจินตนาการ จินตนาการแบบต้องจินตนาการแห่งความเป็นจริง สมัยก่อนอาจจะแบบโดรนเราอาจจะยังไม่มีนะคะ แต่เขาก็พวกโปรเจกต์เขาก็หาวิธีที่จะให้เห็นว่าวิวอะชั้น สิบเก้า ชั้น ยี่สิบ เนี่ย มันเป็นวิวอะไร คือเมื่อก่อนขายเป็นแบบนั้นเลย อ่ะย้อนกลับมาเมื่อกี้ว่าคุณอย่าทำความรู้จักแต่โครงการของคุณนะคะ อืม ต้องเรียกว่าต้องรู้จัก รู้จักคอนโดรอบๆข้าง คู่แข่งของเราอะ เออ คู่แข่งของเราด้วยว่าเขาขึ้นเปิดขายเมื่อไหร่ เขาขายราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ควรจะรู้ รู้ตรงนี้ไว้ ไว้เป็นข้อมูลนะคะ คือเราต้องรู้ไว้เยอะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แป๊บนึงนะคะ เมื่อก่อนนะ อย่างเรนนี่ต้อง survey ทุกๆไตรมาสนะคะ survey ครั้งหนึ่งนี่หลาย หลายสิบโครงการมากๆ เรามาเก็บไว้เป็นข้อมูลนะ เรา เราได้เป็นชุดความรู้ไง จะหา floor plan ให้นะ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พอดีเมื่อกี้เขียนหัวไปแล้ว แต่มันไม่รู้ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ การขายคอนโด อ่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักเรื่องของขายทำเรื่องของคู่แข่งใช่ไหม คุณต้องรู้ไว้ว่าแล้วก็ลูกค้าคอนโดที่คุณขายอยู่อ่ะ คุณจะขายใคร รอบๆแถวนั้นมีโรงงานอะไร มีบริษัทอะไร หรือใกล้กับโรงพยาบาลอะไรนะคะ กลุ่มลูกค้าของคุณอาจจะเป็นคุณหมอในใกล้กับโรงพยาบาลแถวนั้นก็ได้ คุณหมอที่เพิ่งย้ายมา เพราะว่าคุณหมอคุณก็ต้องดูด้วยคุณหมอบาง บาง บางท่านน่ะ เขาก็เพิ่งเรียนจบมาอาจจะว่าบรรจุอยู่ที่นี่อยู่แบบระยะยาว ห้าปี สิบปี โอกาสในการซื้อของเขานะก็จะมีนะคะ กลุ่มคุณหมอพวกเนี้ย ถ้าอยู่ใกล้โรงพยาบาล แล้วคุณหมอเขาชอบอะไร เอ่อ นิสัยเขาเป็นแบบไหน เขาจะต้องแบบองค์ความรู้ของคุณหมอเนี่ย เขาจะแบบค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างละเอียด คือต้องรู้ลึกถึงขนาดว่านิสัยลูกค้าของแต่ละอาชีพอะ บางทีมันแบบ ประมาณไหนเลยอะ จริงๆ อ่า นี่เรนนี่ไม่เห็นเลยว่า ว่ามี มีใครอยู่ เสียงชัดไหมคะ ก็ วันนี้ขอมาแป๊บนึงนะคะ อ่า ต่อไปเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงให้แบบเรา เราขายได้ ตอน ตอนแรกๆเลยนะ ก็คือแบบ อาศัยครูพักลักจำ เราก็ดู ดูจากรุ่นพี่ รุ่นพี่นี่อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะอายุมากกว่าเรา อันนี้อาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็น อาจจะเป็นน้องเราก็ได้ แต่ เอ่อ ประสบการณ์การทำงานเขาอะจะเยอะกว่าเรา เราก็เดินตามเขานะ ช่วงแรกก็คือเดินตามเขา ฟังเขา present ลูกค้า ฟังเขาพูดกับลูกค้า ฟังข้อโต้แย้โต้แย้งลูกค้าว่าลูกค้าถามคำถามอะไร แล้วเราก็ จดไว้นะคะ คำถามอะไรที่ลูกค้ามักจะถามกับเราอะบ่อยๆ ถามกับเราบ่อยๆ อย่างเช่นถ้าตอนขาย off plan ใช่ไหมคะ ตำแหน่งนี้ วิวอะไร นะคะ หน้ากว้างห้องเนี่ย ไซส์เนี้ย ไซส์เท่าไหร่ นะคะ แล้วก็อะไรอีก ห้องพักขยะอยู่ตรงไหน แปลนตัวนี้ เรียกว่าอะไร เสาไฟฟ้าปักอยู่ตรงไหน คือเราต้องรู้แบบ ค่อนข้าง detail เยอะ เยอะได้ยิ่งเยอะยิ่งดีเลย ถามว่าข้อมูลพวกนี้เรารู้มาจากไหน เราถามกับกลุ่มโปรเจกต์หรือว่าทีมงานที่ก่อสร้างคอนโดเราอะค่ะ แล้วเราถามเขาได้ของพวกนี้ แต่ แต่เซลล์กับก่อสร้างนะก็มัก มักจะทะเลาะกันบ่อยนะ อ่ะ ก็มีอะไรอีก มีใครเห็นไหมคะ คือเรนนี่ไม่เห็นเลยนะ เรนนี่ไม่เห็นใครเลย เสียงชัดไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาพูดเรื่อง เมื่อกี้เรื่องของบริษัทใหญ่แล้วใช่ไหมคะ บริษัทใหญ่อะก็คือถ้าเราเมื่อก่อนอะคือขายคอนโด แล้วก็ขายก็คือแบบเขาจะแยกแยกเป็นฝ่ายๆเลย ถ้าเป็นฝ่ายฝ่ายขายก็ขาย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  ฝ่ายโอนก็โอนโอนโอน แล้วก็ฝ่ายก่อสร้างก็ก่อสร้างก่อสร้างก่อสร้างไป อันนั้นคือถ้าคุณอยู่ในบริษัทใหญ่ที่คุณจะขายคอนโดหรือขายบ้าน มันก็จะแบ่งฝ่ายกันชัดเจน แต่ถ้า คุณ ขายบริษัทที่เป็น local บริษัทที่เป็น local ก็คือบริษัทที่แบบ คนในท้องถิ่น ทำบ้านหรือคอนโดเนี่ยขายเอง ถ้าคุณทำบ้านหรือคอนโด ถ้าคุณอยู่ในบริษัทเล็กๆอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอะ เราอะจะต้องเป็นแบบเป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างก็คือขายเอง ทำสินเชื่อเอง โอนเอง นะคะ คือแบบเป็นทุกอย่างเพราะว่าคอร์สเขาอะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่แต่มันทำให้เราเก่งนะ มันทำให้เราเก่งอะไรที่เราไม่รู้อะเราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าแบบติดต่อราชการอะต้องติดต่อยังไง โอนอะต้องโอนยังไง อืม จะเป็นแบบนั้นเลย มองไม่เห็นเลย นึงนะ อืม อ่า แล้วก็ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพอแบบมีประสบการณ์แล้วใช่ไหม แล้วก็เราเรียนรู้เองเป็นเองแล้ว ถ้าอยากออกมา เป็น เป็นนายหน้าเนี่ย ใน ในหน้า ในหน้าของตัวเอง ก็คือว่าเป็น เป็นทำงานอิสระ ในหน้าเราอะ อาชีพที่ผิด อาชีพที่แบบเป็นอาชีพบริการ เป็น service แต่ว่าเราก็เจอกับความผิดหวังมาเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่าลูกค้าหลายคนอะ คือเจอเอเจนต์ที่แบบไม่ดี โดนโกงมาบ้าง มองเราเป็นแมงสาบเลยอะบางที คือดูรังเกียจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ คือไม่เป็นไร เราห้ามจิตใจใครไม่ได้ เราห้ามให้ใครบังคับเราไม่ได้ว่า มองเราเป็นตัวรังเกียจหรือว่าเราอาชีพเราไม่ดี แต่ว่าถ้าเรา เราทำดี เราแบบเป็นเอเจนต์ที่ดีดูแลลูกค้าได้ เราก็จะเกิดการบอกต่อ หมายถึงลูกค้านะ บอกต่อต่อต่อกันมา แล้วเราก็จะได้แบบสายป่านพวกนั้นน่ะ ก็มาเป็นลูกค้าต่อกับเรา นะ อันนี้คืออาชีพนายหน้า เอ่อ แล้วพอแบบลองมาทำเองเนี่ย อย่างแรกเลย ตอนแรกที่แบบที่เรนนี่มาทำเองนะ ที่เป็นนายหน้าอิสระ นายหน้าอิสระนี่ไม่ใช่นายหน้า TikTok เลยเลยนะ หมายถึงนายหน้าอสังหานะคะ นายหน้าอสังหาเรนนี่อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ คือเมื่อก่อนเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนก็คือขายคอนโดนะคะ ก็ เอ่อ ก็บริษัทใหญ่แล้วก็มาอยู่ที่ภูเก็ตนะ ตอนนี้ก็คือเป็นแบบนายหน้าอิสระที่ภูเก็ตอย่าง ฝากซื้อขายเช่าพวกเนี้ยค่ะ อ่ะ ย้อนกลับมา พอเราจะตั้งตัวแบบ อย่างตอนเนี้ยงาน หลายๆคนก็โดน lay off มาใช่ไหม แล้วไม่รู้จะหาอาชีพอะไรทำ ก็ลองดูค่ะว่า นายหน้าเหมาะกับคุณไหม นายหน้าอสังหาเหมาะกับคุณหรือเปล่า แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าไม่กล้าที่จะมาพูด ไม่กล้าที่จะคุยกับคนแปลกหน้า ก็บางทีก็ไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนแบบ พูดไปเรื่อยอะนะก็ไม่ใช่ใช่ป่ะแต่เราก็พูดในงานพูดในงานศึกษาข้อมูล วิธีการเนี่ยแรกๆเลยก็คือเราอาจจะไปสิงเอาตัวเองอะไปสิงในกลุ่ม ในกลุ่มอสังหาที่จังหวัดที่คุณอยู่ คุณอยู่จังหวัดอะไร อย่างนี้นี่อยู่ภูเก็ตก็กลุ่มอสังหาภูเก็ตฝากซื้อฝากขายเช่าภูเก็ตก็คือไปสิงมันให้หมดเลยทุกที่ทุกเวลาเราก็ไปไล่ไล่ดูแล้วก็ ขับรถ แว้นไปก็ได้มีมอไซค์เรนนี่ก็ขี่มอไซค์แว้นไปดูว่าที่เขาแปะป้ายติดป้ายประกาศขายหรือให้เช่าเราต้องลงพื้นที่นะคะเราต้องดูพื้นที่แล้วก็โทรถามเลยว่าเออโอเคเออชื่อเรนนี่นะคะ เป็นนายหน้าไม่ทราบว่าบ้านที่พี่ปิดประกาศขายไว้ค่ะไม่ทราบว่ารับนายหน้าไหมคะพอดีหนูเป็นนายหน้าเราก็แนะนำตัวเองไป นะคะ คือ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 เราต้องต้องลงพื้นที่แล้วเราก็ต้อง ต้องแนะนำตัวเองว่าเราเป็นใครไม่งั้นนะเราเขาก็ไม่รู้จักเราถูกป่ะอืม เอาตัวเองนะคะอันดับแรกเลยก็เอาตัวเองไปสิงไว้ในกลุ่มต่างๆกลุ่มซื้อขายเช่านะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งนะเอาสิ่งที่ เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่ม อันที่สองอ่ะก็คือว่า ตัวเราอ่ะคือเอาให้มันเป็นโลโก้เลย ตัวเราให้มันเป็นตัวเราว่าตัวเราเนี่ยคือเพื่อนอ่ะ ทุกวันนี้คุณบอกเพื่อนหรือยังว่าเออเราทำอาชีพอะไร การเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์อาจจะไม่ได้ขาย ไม่ได้เช่าในวันนี้แต่มันเป็นการเดินทางระยะ ระยะทางระยะยาว ระยะหนึ่งนะคะ มันต้องทำให้คนรู้จัก มันต้องทำให้คนรู้จักแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขามีบ้านหรือเขาแบบมีโอกาสย้ายไปต่างจังหวัดแล้วถ้าเขาซื้อซื้อบ้านอะไรที่เขาอยู่ในจังหวัดที่คุณอยู่อ่ะ เขาก็แบบเออวันนี้เนี่ย เดือนหน้าจะย้ายละจะฝากขายบ้านอืม จะฝากขายดีเงี้ย บางทีถ้าเราโผล่หน้าให้เขาเห็นบ่อยๆเขาก็จะนึกถึงเรา เพื่อนๆก็เหมือนกันเขาก็จะนึกถึงเราว่าอ๋อ เรนนี่อ๋อเพื่อนคนนี้ ขายเช่าอยู่เออ เธอ บ้านฉันฉันจะขาย บางทีลูกค้าก็แบบเออพี่จะขายบ้านมา ฝากขายได้ไหมอ่ะ เห็นไหมเราก็ได้โอกาส คืออย่าเก็บเนื้อเก็บตัว <laughs> เก็บได้ทุกคนแต่คือถ้าเราถ้าเรารวยแล้วอะใช่ป่ะ ถ้าเรารวยแล้วอะเราก็แบบไม่อยากไปไหนคือไม่ใช่ ถ้าวันนี้คุณยังไม่รวยอะถ้าวันนี้คุณยังไม่รวยคุณยังต้องทำมาหากินนะคะ อาชีพนายหน้าเนี่ยก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งแต่ว่าคุณต้องทำดีๆนะ คือทำดีๆในที่นี้หมายถึงว่า ทำ ทำตัวให้ดี เข้าใจอะ ทำตัวให้ดี สวัสดีนะคะพี่วัน สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เห็นนะเนี่ย เออ ที่มองไม่เห็นเมื่อกี้ ทำตัวให้ดีนะ เออ อ่ะ แล้วก็ เมื่อกี้ข้อสองอะไรนะ เอา เอ่อ ข้อแรกก็คือเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสิ่งในกลุ่มใช่ไหม ข้อที่สองก็คือแบบวนหาใช่ไหม วนหาบ้านที่เขาแปะป้ายใช่ไหมคะ ก็แบบแนะนำตัวเองไปเลยว่าเราอ่ะเป็นใครนะคะ เป็น เป็นนายหน้าอสังหา จะฝากขายฝากเช่าไหมก็แนะนำตัวไปได้เลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ ใกล้มา แล้วก็ข้อสาม ข้อสามอะไรดี เรา ข้อสามอะไรดี นี่คิดเองนะ คิดเองสุดๆเลยเมื่อกี้เอาจาก เอาจากประสบการณ์เลย อ่า โลโก้เราเนี่ย ให้เราเป็นโลโก้เลย เราคือโลโก้ เข้าใจปะ อันนี้คือดอกจันไว้เลยนะ เราคือโลโก้ เหมือนช่องสามอะ โลโก้มันเป็นไง เราอะนายหน้า นายหน้าอสังหา จังหวัดภูเก็ต โลโก้ต้องเป็นหน้าเรา เออ ให้คิดแบบนี้ นะคะ ให้คิดแบบนี้เลย ก็ให้เราเป็นโลโก้ไปเลยนะคะ บางคนแบบเพิ่งทำเดือนสองเดือน ยังขายไม่ได้เลย ยังเช่าไม่ได้เลย ใจเย็นๆก่อน ทุกคนใจเย็นๆก่อน นี่ทำมา สิบสี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ จะเล่าอะไรให้ฟังครั้งแรก ครั้งแรกที่ลงสนาม มีวันหนึ่ง ครั้งหนึ่งเคยไปขายคอนโด ตอนนั้นยังทำงานเป็นพนักงานขาย เป็นพนักงานขายคอนโด ณ ที่แห่งหนึ่งที่กรุงเทพ มีพนักงานขายทั้งหมด ทั้งหมดเจ็ดคน รวม รวมเรนนี่ด้วย รวม รวมเรนนี่ด้วย ก็คือเจ็ดคน เขาจะนับตามคิวลูกค้ามาก็คิวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ไปเรื่อย แล้ววันนั้นเป็นวันที่ โครงการขายได้ทั้งหมด สิบ ยูนิต ยูนิตเท่ากับหนึ่งห้อง ก็คือสิบห้อง วันนั้นเขาขายสิบห้อง เซลล์มีทั้งหมดเจ็ดคน เท่ากับว่าในเจ็ดคนเนี้ย มีบางคนขายได้สองห้องถูกปะ มีเราคนเดียวที่ขายไม่ได้ มีเรนนี่คนเดียวที่ขายไม่ได้ คุณว่าถ้าเป็นคุณคุณรู้สึกยังไง ตอนนั้นก็เป็นเด็กน้อยนะ คนอื่นขายได้ทุกคน ทุกคนก็รับลูกค้าคนละ หนึ่งรายมั่งสองรายมั่ง บางคนก็ได้รับสามราย เราเป็นคนเดียวที่ขายไม่ได้วันนั้น กลับบ้านไปร้องไห้ นั่งรถเมล์อยู่ นั่งรถเมล์กลับบ้านก็ร้องไห้ เกิดอะไรขึ้นวะ ถามตัวเอง ถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมกูไม่เก่ง ทำไมกูขายไม่ได้วะ มันเป็นเพราะอะไรวะ เออ มีคำถามในหัวตลอดเวลา จริงๆ เดี๋ยวอาจจะเล่าได้ไม่เยอะแล้วนะ เพราะว่าได้เวลาแล้ว อ่า คือมันแบบ hurt hurt เหมือนคนอกหักเลย ทุกคน ทุกคน ทุกคนมียอดติดไม้ติดมือกันกลับบ้านนะ ยกเว้นเรา เราขายไม่ได้อยู่คนเดียว เราขายไม่ได้คนเดียวกลับบ้านนั่งรถเมล์วันนั้น คือแบบร้องไห้ ร้องไห้หนักมาก แล้วก็มีแต่คำถามตัวเองว่า ทำไมกูขายไม่ได้ ทำไมกูขายไม่ได้ ทำไม แล้วก็แบบ หัวหน้าก็โทรมาเว้ย แต่เขาก็พูดดีนะ เขาก็โทรมาให้กำลังใจเราอะไรเงี้ย ว่าเออ กลัวเราเสียกำลังใจไง อืม เราก็เออไม่เป็นไร แล้วก็ฮึบฮึบฮึบเอาใหม่ แต่ว่า <coughs> การที่เราขายไม่ได้นะ มันทำให้เราฮึบ มันทำให้เราสู้ เราก็ดูเลยเว้ย ไอ้คนนี้ใช่ไหมที่มันขายเก่งๆ มันทำยังไงวะ มันคุยกับลูกค้ายังไงวะ จริง ฉันนี่ตั้งใจมากเลยครับ จะดูมันที่มันขายไงทุกครั้งที่เวลามันรับลูกค้านะ ทุกครั้งที่มันรับลูกค้า ฉันก็จะเดินตามมันตลอด ฉันเดินตามทุกคนที่ขายเก่งๆ เดินตามฟังเขาทุกอย่าง ฟังเขา present ทุกอย่างทุกคน ฟังเขา ฟังท่าทางเขา ฟังเขาใช้ไม้ใช้มือเขาแบบไหน คือแบบบุคลิกเอยอะไรเงี้ย คือแบบ ดูเขาเป็นไอเดีย อืม ก็มาปรับใช้เป็นของตัวเอง อันนี้คือเล่าให้ฟังเฉยๆว่าถ้าใครจะมาทำอะไรตอนเนี้ย หมายถึงว่าถ้าเป็นแบบอสังหาก็ตาม ก็อย่าไปท้อ เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเล่าใหม่ เพราะว่า <laughs> ได้เวลาแล้ว ได้เวลากลับ พอดี เด็กเลิกเรียน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ใหม่ ใครฟังอยู่บ้างก็ช่วย คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ ใหม่ๆให้ฟังในเรื่องของอสังหา คือชอบมาก ชอบ ชอบที่จะเล่าให้ฟัง มันเป็นแรงขับเคลื่อน มันเป็นแรงแบบแรงผลักดันสำหรับ สำหรับเรานะคะ แล้วก็ ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆหรือใครที่เพิ่งมาขายบ้านหรือขายคอนโดที่ยังขายไม่ได้นะไม่ต้องกลัว จริง ทุกคนมีความสามารถเว้ย เอาจริงๆ ต้องกล้า เดี๋ยวมาเล่าต่อภาคสองได้ป่าวว่าหลังจากที่เราแบบเฮิร์ตแล้วก็ผิดหวังวันนั้นแล้วเราขายไม่ได้ มันเป็นแรงขับเคลื่อนแล้วก็แรงสู้ให้กับเราแบบที่สุด คือพูดเรื่องนี้แล้วมันอินมากเว้ย เออ คือ คือเขาขายเก่งมาก เอาจริงๆ คือแบบเซลล์กรุงเทพนะ ตอนนั้นอยู่กรุงเทพ เซลล์กรุงเทพขายเก่งมาก เราเป็นเซลล์แบบเซลล์ภูธร แล้วเราไปฝึกงานที่กรุงเทพแต่เราอะ <coughs> เรา เรา เอ่อ ก่อนเรามาขายสังกัดภูเก็ตอะ ตอนนั้นโปรเจกต์มันยังไม่ขึ้น แต่ว่าให้เขาให้เราฝึกงาน ก็คือแบบเออซ้อมขายที่กรุงเทพก่อน ก็คือให้ดูแบบเออพี่ๆอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม ให้ดูพี่ๆเขาขาย แล้วก็ตอนนั้นเรายังจับจุดอะไรไม่ได้ไง เออ คือตอนนั้นย้ายบริษัทแล้วนะ คือก่อนหน้านั้นอะทำอีกบริษัทหนึ่ง แต่อีกบริษัทหนึ่งอะมันไม่มีค่าคอมมิชชั่นให้กับเซลล์ ก็คือเป็นแบบขายแล้วก็เข้าบริษัท ขายแล้วก็เข้าบริษัท เพราะมันเป็นในเรื่องของเราได้เป็นโบนัส เพราะนั้น ความกระตือรือร้นของเซลล์อะมันจะต่างกันกับ มันจะต่างกันกับบริษัทที่เขามีค่าคอมมิชชั่นให้กับเซลล์ มันมีผลอย่างมหาศาลเลย ถ้าเกิดว่าอ่ะ อันนี้ถ้าเกิดผู้ประกอบการใครที่แบบฟังอยู่ที่เป็นกิจการเล็กๆ หรือว่าขายอสังหาหรือขายบ้าน คุณต้องอัดฉีดเซลล์ จริงๆ คุณต้องอัดฉีดเซลล์ เซลล์มันจะหาวิธีอ่ะ มาขายให้คุณได้อ่ะ คือคุณอย่าไปงก คุณอย่าไปงกกับสัดส่วนผลกำไรตรงนี้ คุณได้กำไรสมมุติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คุณจะแบ่งให้เขา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณสามารถทำได้นะ คุณแบ่งให้เขา ว่าคุณจะมียอดอีกมหาศาล อืม จริงๆ เดี๋ยวกลับมาเล่าใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนที่แบบ มานั่งฟังเรื่องราวของเรนนี่นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของอสังหาภาคสองที่ทำให้แบบ โตขึ้นเรื่อยๆ ตามไต่ตามลำดับความสามารถของเรานะ ขอคอมเมนต์หน่อยได้ไหมคะ มีอะไรมั่ง เสียงได้ยินไหม <coughs> อีกอย่างหนึ่งนะ ทิ้งทวนอีกนิดนึงก็คือว่า ใครที่เป็นเซลล์ภู ภูธรเซลล์ต่างจังหวัดเนี่ย เออ คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกลัวความเป็นแบบบ้านๆ ความเป็น original ของคุณนะ คุณไม่ต้องกลัวเลย คุณเอาตัวคุณนะแข่งขันกับตัวคุณเอง คุณไม่ต้องไปแข่งขันกับคนอื่น จริงๆ จริงๆ เราชอบมาก เราชอบมากกับการแข่งขันตัวเอง นะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากที่มานั่งฟังวันนี้นะคะ ยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะคะ เรนนี่ เดี๋ยวเรนนี่จะมาคุยเรื่องอสังหาเรื่องอื่นๆในอีก เมื่อกี้ก็พูดเรื่องของประสบการณ์ไปให้ฟังแล้ว ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ